ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวข้างนอกกัน อันนี้ก็คือเป็นหัวหน้าของผมเองนะครับ 亀山さんちょっと紹介してもいいですか？
はい。アイシーエス坂部亀山です。
はい。
こんにちは。
こんにちは。 <laughs> ก็คือคนนี้นะครับเป็นคุณ Kameyama ซังนะครับ เป็นหัวหน้าของผมที่บริษัท ICS Sakabe เองนะครับ วันนี้เขาก็พาไปเที่ยวข้างนอกกันนะครับ วันนี้ขับรถกันมาแล้วก็ ก็วันนี้นะครับก็มาเที่ยวอากิโยชิไดนะครับ ก็มีพี่อาชิตะซังมาด้วย แล้วก็มีน้องแตงกวากระกิบแนะนำตัวหน่อย <laughs> ก็เป็นคนไทยเหมือนกันเป็น พี ไอ เอ็ม รุ่นที่สามนะครับ ส่วนพี่อาชิตะก็เป็นรุ่นที่หนึ่ง ส่วนผมก็รุ่นที่สองนะครับ วันนี้ก็มีหัวหน้าสองคนพามาเที่ยวที่อากิโยชิไดที่ตัวนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพามาเที่ยวอากิโยชิไดนะครับ ก็เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่หนึ่งนะครับ นี่ก็จะมีสถานที่ที่ชมวิวต่างๆ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ เราก็มาถึงปากทางเข้ากันแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะให้ดูนิดนึงตรงทางเข้านี่ก็จะเป็นน้ำตกสีฟ้าก็จะเห็นว่าสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่แค่ทางเข้านะครับ ส่วนมากการท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ย คนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะนิยมเที่ยวกับธรรมชาติครับมากกว่า อย่างถ้าเป็นคนในเมืองใช่ไหมครับ อย่างกรุงเทพเราก็จะเที่ยวกันในเมืองในห้าง แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าภูเขาที่สวยอะไรเงี้ยวิวที่สวยส่วนมากคนญี่ปุ่นก็จะชอบพามาเที่ยวที่เป็นธรรมชาติซะส่วนใหญ่อันนี้ก็เป็นสะพานทางขึ้นนะครับก็อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะออกจากถ้ำแล้วนะครับแสงข้างนอกแล้วออกไปแล้วนะตอนนี้ก็มาถึงทะเลแล้ว ให้ดูทะเลนะครับมันจะเป็นทะเลที่อยู่บนภูเขานะครับอันนี้ก็ตอนนี้นะครับก็ถึงทะเลแล้ว <laughs> คลื่นแรงมาก อันนี้เราก็มาที่หาดที่เป็นหาดทรายสีดำนะครับ ตรงนี้เห็นว่าเป็นสีดำแล้วก็ก็จะมีการเรียนดำน้ำแล้วก็สกูบ้ากันตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวนี้เรากำลังจะเดิน ขึ้นไปข้างบนเขาอีก นะครับ แล้วเราก็จะเห็นวิวที่แบบสวยกว่านี้อีก ก็กลับมาจากไปเที่ยวกันแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นสถานที่ที่สวยมากเลยนะครับ ส่วนตัวของพี่นะครับ ก็ชอบที่อากิโยชิไดเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเนื่องจากอากิโยชิไดนะครับ เป็นสถานที่ที่ มีชื่อเสียงนะครับของคิตาคิวชูนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปเที่ยวแล้วก็พักผ่อนนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอนะครับว่าวิวเนี่ยก็จะสวยมากใช่ไหมครับ ถ่ายรูปออกมาสวยมาก ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่พี่ชอบนะครับ ที่แบบเวลาเหนื่อยจากการทำงานเนี่ยได้ไปพักผ่อนหรือว่าได้ชมวิวธรรมชาติสวยๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่า ได้พักผ่อนแล้วก็แบบ relax ไปในตัวเองเลยนะครับ อย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เขาไปเที่ยวนะครับเขาก็จะชอบไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อจะได้พักผ่อนจากการทำงานที่หนักในทุกๆวันนะครับ ก็นอกจากนอกเหนือจากที่พาไปมาวันนี้นะครับ ก็มีอีกหลายที่นะครับ อย่างเช่นบ่อน้ำพุร้อนนะครับ มีภูเขาที่เป็นให้เล่นสกีหิมะได้นะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำพุร้อน มีปากปล่องภูเขาไฟ จริงๆยังมีอีกหลายที่มากๆเลยนะครับ ที่ อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่มีสถานที่ให้เที่ยวกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบแล้วก็สนุกไปด้วยกันกับคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับสำหรับในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นใครหรือว่าพาไปที่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับในช่องนี้นะครับผม วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย ฉายรังสี ยู วี ออกมาเพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะครับ บรรยากาศรอบๆ แล้วก็เชื้อโรคต่างๆนะครับ ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวหุ่นยนต์เนี่ยจะสแกนห้องโดยอัตโนมัติเลย มันก็จะเห็นเป็นเป็น process ของห้องเลยว่าตรงไหนมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะสามารถกำหนดว่าว่า